ดูครับ ซ้ายไปขวาคืน ต่างคนต่างรัดต่างคนต่างเลื้อยเข่าใครเหนียวเข่าใครแหลมหนังท้องใครดีครับ มาดูครับ ทุนการศึกษา 5,000 จะไปห้วยแถลงหรือจะอยู่โคราช แม่ลูกนี้ ดูตีขวามา ซ้ายไปคืน เอกพยัคฆ์พบพระ บิดแม่ลูกนี้ครับดูครับ ขยับเข้าหา ถีบซ้ายสกัดไว้พบพระตีขวามาพบพระ เอกพยัคฆ์ขวาแล้วเสียบขวา ขวามาเอกพยัคฆ์ซ้ายคืนแม่พบพระตีแล้วคาไว้ครับเอกพยัคฆ์ขวาคืนพบพระขวามา ไม่มีใครยอมแล้วเกมเปิด 100% ยอดไอแอดดูครับ แล้วก็ทีมงาน ป๋าเทอมเสียกาย เพื่อนประตูผีกันกองแล้วสุดยอดครับดูฮะ ดูครับ แม่ เหน็บด้วยซ้ายไปหนึ่งเลยมาสู้กันต่อ ขวาไปเอกพยัคฆ์ ตีซ้าย เหน็บไปทีหนึ่งทางด้านพบพระ มาคุณก้องยกสี่แล้ว ดูเอกพยัคฆ์แดงน้ำเงินพบพระ ดูครับ ประเภทรับจ้างตีเข่าทั่วประเทศทั้งคู่นะคุณก้อง ซ้ายไปเอกพยัคฆ์
โอ้ ดูครับข้อแข็ง
ตีขวามา
แน่ข้อแข็งดันเฮโลสารพาสารพาเฮโลครับ ขอความร่วมมือไปยังพี่เลี้ยงด้วยนะครับ ต้องเร็วต้องแรงแข้งแรกหมัดลูกของมาตี พลิกเหลี่ยมมาเอกพยัคฆ์พบพระเอกพยัคฆ์ แยกแยก เอาละสงครามเข่า ยกที่สี่ครับ โอ้
แม่
แยกแยกแยก
แฟนมวยพักยกนายบุญมีก็ลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้โห
ขวาไปคุณก้อง
ได้บิดได้เสียวตลอด อาหารจานเด็ดอาหารจานด่วนคือผัดพริกนี่นะครับตีโต้ บิดมา ดูครับ ขยับโอ้ย แม่ กรรมการแซะออกมา จังหวะแข้งหมัดมาเอกพยัคฆ์ตีพบพระโตมาเอกพยัคฆ์ ชกยกที่5สุดท้ายแล้ว ดูครับ แข้งใช้โครงจิ้มด้วยหมัด พยายามตวัดด้วยแข้งครับ อ้าวโอ้ยแข้งมาหลุดโอ้ คนละแข้งแม่มีเป๋ มีเป๋ครับ ซอยแล้วซอยแล้ว เข้าซอยไว้ก่อนแล้วครับ แยกแยกปล่อยมือ จิ้มหมัด1 2 3ถีบยันเอาไว้พบพระ เอกพยัคฆ์ปิดมาอ้าว โอ้โห ชมกันอย่างมีความสุขเลยล่ะครับ อีกชุดอีกช็อต หลุด โอ้ยมาอ้าว แข้งสุดท้ายดู มันอกมันใจทั้งคู่ซะแล้ว ประสานกันคนละแข้ง โอ้โห หมดยกสุดท้าย เกมจบพอไปมุมแดง โอ้โห เส้นยาแดงผ่า8ครับโอ้โหพลิกสถานการณ์ โอ้ ครับ